Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
มาแล้วครับพี่ OG พี่ OG อยู่ไหนครับเนี่ย ฮัลโหล ไหนวะ OG ฮัลโหล
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ขอแจมหน่อยนะ OG วันนี้
ได้ครับ โทษครับ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอนทำไมครับ นอนทำไมครับ
พี่ว่าเดือดปะ
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไปเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับไอ้สีฟ้าเนี่ย พี่
เฮ้ยแต่มาได้อยู่นะเว้ย
ครับ
ผมไม่เกี่ยวนะ
อุ้ยไอหนู
วันนี้
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
รักพี่โอจีครับพี่พี่โอจีหล่อมากครับพี่
ซ้ำมานี่หน่อย
ไปเตรียมขึ้นปืนสามเลยทั้งนั้น
พี่โอจีหล่อมากครับพี่
ทำไม OG มันเข้มจังวะ
เอ้ยซ้ำเปล่านะเพื่อน
ช่วงนี้ OG มันดูหงุดหงิดหงุดหงิดอะไรแปลกๆวะมาดู
ไปขอทีนะ
เชี่ยสตรีมเมอร์2 ชั่วโมงใกล้ครบแล้ว
ซ้ำมันต้องส่งลงห้องไหนนะ โอเค
พี่หนูปวดขี้เลยอะ
มึงไปเยี่ยวก่อนก็ได้ แล้วรีบมา
ป้าอยู่แลน้ำเงินค่ะ
ไม่กล้าลุกไปไหนเลยอะกลัวพลาด
เฮ้ยซัมชอตติ้งเอ้ยวิทเปอร์ไกลนะ
ไอ้ซ้ำไอ้ซ้ำ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้แปน แปน
แปนพ่อเรียก
พ่อ
ไอ้แปน
พ่อ
มึงได้ยินป่ะแปน เชี่ยแปนกูเปิด whisper ไอ้โง่ เฮ้ย
นี่พี่
OG แม่งเข้มขนาดนี้งานเนี่ย อย่าบอกนะว่า 4-1 4-1 ชัวร์ดูจากทรง
พ่อเดี๋ยวมีพฤษภาจะมาหานะ
โอเค
จะมาคุยด้วย
ได้เลย ไม่นะ อย่าบอกนะ อย่านะ ไม่นะ
OC ครับ OC
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
เฮ้ยเฮียไอ้เฮียบ๊อบไอ้สัตว์ มึงหายหัวไอ้นะไอ้สัตว์
พี่สนอยู่ปะนี่
อยู่มึงได้ยินไหมเนี่ย
น่าจะมือนะคะเนี่ย
ได้ยินเปล่า
ได้ยินพี่ได้ยิน
ไม่ได้กิ้วเปิด whisper
อันนี้พี่มาดูเหรอ
เออ ได้ยินไหมเนี่ย
เอาแข้งผมก็อยู่นี่หว่า
เออ เขาเรียกแกมึงด้วยมึงไปยืนดิมึงไปยืนดิ
อ๋อโอเคโอเค
เฮียเป็กยัดแม่
ขาดแก๊งอะไรวะขาดออนข่าวแก๊งเดียวใช่ไหม
ออนคอกำลังมาแล้วครับกำลังมา
โอเคครับ
เฮีย OG อย่างเข้มเลยช่วงนี้เป็นไรวะ OG น้อง โอ้โห หัวตึงแน่ แม่สีเรื่องแม่สีชัวร์เลยว่ะ
เดี๋ยวรออีกแก๊งนึงก่อนนะครับ
พอพี่โตเรียก
อะไรนะพี่ต้น
7K เล็กโมเรลมาด้วยว่ะ เล็กโมเรลมาด้วยงานนี้ เฮียเป็กมึงดูแลน้องๆหน่อยดิเป็ก
น้าสวัสดีครับ
ดีดิ มึงไหวไหมเนี่ย
ตกใจหมดเลย
ไหวครับ
ไอแปนแล้วบรรยากาศฝนพรำด้วยแปน ไอแปนได้ยินไหมเนี่ย ไอแปนมีใครได้ยินไหม
มีพี่ได้ยินหนูปะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เนาะครอบครัวสีฟ้า
โอ้ย
พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบครับ
ไม่ให้ใช้
หลังจากนี้กาเซียสจะไม่ให้ใครใช้สีฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็สีที่ออกเหมือนออกคล้าย ผมไม่ให้ใช้แล้วนะครับ ก็หลังจากมีการลงชุดรอบหน้า ผมรบกวนทุกคนเปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ พร้อมๆกันนะครับ
โอจีเอาตึงเลยไงน้อง
มีใครสงสัยหรือว่า อยากจะถามอะไรไหมครับ ใช่ครับเนี่ยทั้งหมดที่เรียกมานี่เลยครับ ทั้งหมดที่เรียกมาตอนนี้เลยครับ คือ ระยะเวลาที่ผมให้ใช้มามันก็พอสมควรแล้วในมุมผม ผมเลยรู้สึกว่า ช่วงหลังๆเนี่ยมันเยอะแล้วก็ มีปัญหาเกิดขึ้นหลายๆอย่างเกี่ยวกับพวกผม ซึ่งผมมาประชุมมาแล้วอ่ะ ผมไม่สามารถให้ใช้ได้แล้วครับ ทุกแก๊งเลยครับที่อยู่ณตอนนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้จะไม่มีใครได้ใช้แล้วครับ
เอาแล้วตึงเครียด บรรยากาศมาคุหอมกุจากเตา
รบกวนทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการเปลี่ยนก็ลงชุดรอบหน้านะครับรบกวนเปลี่ยนให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ผมขอความร่วมมือนะครับถ้าเกิดว่า ลงชุดรอบหน้าผมยังเห็นสีฟ้าอยู่ ผมเจอที่ไหนผมเอาหมดนะครับ
ช่า มันถึงเวลาแล้วที่ผู้แข็งแกร่งจะกลับมายืน
ขอโทษทุกคนด้วยครับที่มันต้องเป็นอย่างนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ไอ้แปน
ฮะพ่อ
ไม่ถ้าเขาจะคุยบอกให้เขาไปที่โดมเลยก็ได้แปน
ได้
เฮ้ยไอ้ติง เฮ้ยโอจีเอง
ครับนะ
ติงเท่มากเลยว่ะ
ผมพอจะเป็นปีศาจได้ยังครับนะ
อันนี้ผมต้องเปลี่ยนด้วยไหมครับ
สุดยอด
เห็นบอกว่าโทนคล้ายกันนะ โอเคครับโอเคครับครับผมครับผม
เฮ้ยไอ้แฟนไอ้
ค่ะพ่อ
มันแหลมนะไอ้ตัวนั้นแหลมนะ
ไอ้นี่มันแหลมนะ
ใช่ต้องกลับเข้าแก๊ง
มันมายืนฟังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
จะมาไหมอ่ะ ก็ไป รอสภาเลยทั้งนั้นอ่ะ ก็ไปรอสภาเลย อันนี้แจ้งก่อนนะก็ทุกคนก็เดี๋ยวเลี่ยมอ่ะน่าจะมาอยู่นี่นะ ก็ที่คุยกับเลี่ยมไว้เพราะว่า เลี่ยมน่าจะหมดไฟจากตรงนู้นแล้วก็น่าจะมาหาเติมไฟที่นี่
สวยพี่สวยสวย
เลี่ยม เฮ้ย
ตามนี้นะเลี่ยม ก็เดี๋ยวเลี่ยมเคลียร์ตัวเองเคลียร์บอกน้องบอกอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาอยู่กับพี่ แต่ว่าพี่ไม่อยากให้มีปัญหานะพี่อยากให้เลี่ยมไปคุยกันมาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ของแก๊ง
เลี่ยมไหนวะ
เลี่ยมจะเอามาได้เลี่ยมเอามาได้เท่าไหร่เลี่ยมก็เอามาแต่ถ้าเอามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เลี่ยมไหนวะ
ไปลองใส่ชุดก่อนไหมจะได้รู้ว่ามันเป็นประมาณไหน หรออ่ะ ไม่ถ้างั้นเลี่ยมก็ไปสภากับพี่เลยทั้งนั้น อ้าว เรื่องมันนี้เรื่องตลกกับพี่เหรอ อ้าวทำไมทำงั้นอ่ะ
เฮ้ย OG
ครับนะ
อันนี้เลี่ยมไหนอะ
วิลเลียมครับ
ไอเลี่ยมทำไมไม่ได้ยินเสียงมันอะ
ทุกคนได้ยินหมดนะครับนะ
แป๊บนึงรีหูกัน
ป้าต้องรีหู
ฮัลโหล
ตามที่แจ้งเขาเลย
มีก็โดนอ่ะ
ไอเลี่ยม
ครับนะ
กูบอกแล้วว่าแก๊งมึงแตกแล้วไอ้เหี้ย
เอาไม่พูดงั้นนะโหล
เอ้าก็นี่มึงมาสมัครนี่ไง
ผมไม่ได้มาสมัครผมคุยกันไว้นานแล้ว
คุยไว้นานแล้วครับว่าเลี่ยมจะมาอยู่ครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าน้องล้อหลอกผมเยอะเกินไปด้วยบางทีผมแค่รู้สึกอันนี้
โดนนะกูดูซวยแล้วอันเนี้ยไอ้ซัมน้องชายพี่
ผมไม่เกี่ยวพี่
มึงเกี่ยวเว้ย
ไม่แล้วจะพูดหยอกล้อพี่ทำไมแล้วจะทำให้พี่คิดจริงทำไม
เอานะก็เธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไปไง
ก็ปกติกับที่กูเจอนี่หว่า
ถูก
ไอแปน
พ่อ
ไอพูดอะไรบ้านกาเซียอยู่ไหนอะ
ผู้ดูแลบ้านกาเซีย
ไม่พี่หายไปตั้งนานเนี่ยผมไม่เจอหน้าพี่นะพี่กินแต่เหล้าเมาแต่รักอะ
ใส่หัวกระต่าย
ไอปรสิตมึง
มีกันบ้าง
มึงลง detail ไว้ด้วยนะ
ตรงนี้อกหักใช่ไหม
ครับว่าคุณวิลเลียม
ไม่ใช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 ่ก็เดี๋ยวรอเลี่ยมเคลียร์ตัวเอง
รายละเอียดเขาเรียกคุยไงแล้วก็มีนี่ระบุไปด้วย ว่ามีคนมาล้อหลอก
อ๋อระบุ
สวยจริง
ว่ามีคนมาล้อหลอกชื่อวิลเลียมถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลี่ยมแล้วถ้าสมมติพี่ใช้สีแดง
โนลิน
ผมก็ทำเฮียไม่ได้ครับพี่
อ๋อโอเคครับ
ผมพูดตรงๆพี่ผมตอบว่าอะไรอะ
เป็นครอบครัวเดียวกันเนี้ยเหรอ
ได้คำตอบว่าพี่อยากได้คำตอบแบบไหนถ้าใช้ก็โดนอ่ะ
ไปแล้วเจอกันครับเจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
ครับ
ไอเลี่ยมมึงฟังนะ
ครับผม
มึงเลือกถูกแล้วน้อง
เอาเฮ้ย
พอแก๊งมึงอะไปไม่รอดแล้วมึงมาพึ่งใบบุญโอจีซะ
เอาดู ผมไม่เป็นสภาครับเรื่องผมจะบอกให้ว่าทุกสล็อตแก๊งสามารถมี80คนได้ แล้วผมจะกลับออกมาเป็นแก๊งแล้วแก๊งผมจะมี80คน
ให้แบงบ้าไปปล่อยมัน